ก็วันนี้พามาเที่ยวบ้านพี่นานะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนแกไปจับกุ้งมา เดี๋ยวเราจะมากินกุ้งกันนี่ มีส้มตำด้วย บ้านแกสวยมากเลย เห็นบ้านแกไหม
Plastic inserts for the license plate.
นี่เจ้าของบ้านค่ะ
ค่ะกำลังจะหากระติบข้าวเหนียวอยู่ค่ะ
วันนี้เรามี
ใช้นี่แทนนะคะ
เรามีข้าวเหนียวแล้วก็มีส้มตำแล้วก็มีกุ้งที่พี่นาจับมาได้ นี่นะคะ อาหารของเราวันนี้ วันนี้อากาศดีมากข้างนอกมีแดดออกนะคะนี่
หัวกินตัว
อันนี้พี่นากับขวัญไปตกกุ้งมานะคะ สดๆเลย กุ้งที่ได้
Wait till something happens, whatever. It all comes back to you.
ใส่หมดเลยนะมะละกอ
หมดไหม
ชิมก่อนชิมก่อน
หน้าเป๊ะมากอ่ะ
อ๋อเหรอ แสดงว่ากล้องดี กล้องหรือเปล่า แต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะ
ยิ้ม
กล้องอย่างเดียวมันก็ไม่
สวย
ใช่ป่ะไม่เข้าข้างตัวเองนะเนี่ย
มันต้องมีพื้นฐาน
ใช่ไหมเออพูดนะฟังครบได้
บ้านนะคะกำลังเปิดไวน์ปี 2001 ให้เราดื่มกัน ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง
จะแก่เท่าเจ้าของละ
2001 อันนี้ 2017 ใช่ปะ
16 ปีนะ
16 ปี มันเน่ามากเลยด้วยทาง
มันก็ปลาร้าคุณภาพไงก็ใช่ป่ะ
คือใช่
ยิ่งนานยิ่งอร่อย
ว่ากันไปฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ตำส้มตำ
ค่ะปลาร้านี่ก็ส่ง2000อะไรนะ2001เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหนั่นปลาร้า
2001
อันนี้มือตำนี่
ใส่หมดเลยนะมะละกอ
หมดไหม
ชิมก่อนชิมก่อน
หน้าเป๊ะมากอ่ะ
อ๋อเหรอ แสดงว่ากล้องดี กล้องหรือเปล่า แต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะ
ยิ้ม
กล้องอย่างเดียวมันก็ไม่
สวย
ใช่ป่ะไม่เข้าข้างตัวเองนะเนี่ย
มันต้องมีพื้นฐาน
ใช่ไหมเออพูดนะฟังครบได้
ตอนนี้เรากำลังจะเผากุ้งกัน
If I want to take her down through
อันนี้ทำไมทาง
Tetons and then around through Idaho and back that way.
เขาเรียกกุ้งอะไรอะ
Or come back up.
กุ้งสด
Thinking
Spot shrimp ตัวจะสีแดงนะคะ ยังไม่สุกมันก็แดงแล้ว
And do some fly fishing in the Gallatin River.
ข้าวเหนียวใช้ได้แข็งยังแข็ง
I think I'm gonna
เย้
90 almost all the way, but Yellowstone.
ผู้ชายโต๊ะหนึ่งค่ะ ผู้หญิงโต๊ะหนึ่ง
ไม่เห็นถ่ายมาทางผู้ชายมั้งเลย
นี่อาหารเรานะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่เรากินหัวปูกันนะคะเอาไม่ใช่
ตัวผู้
หัวกุ้ง ส่วนตัวให้ผู้ชายกิน ผู้หญิงได้กินหัว
เอาภรรยากินหัว สามีกินหาง
ใช่
ตัวค่ะ
สลัด
กินตัวเลยแล้วค่ะ ไม่ใช่หาง ฮาย สลัดค่ะ
You got propane in there? You try it.